แค่ฉีดสเปรย์ตัวนี้ลงบนที่นอนก็ช่วยกำจัดไรฝุ่นที่เป็นสาเหตุของภูมิแพ้ในเด็ก และยังช่วยลดอาการไอจามหรือว่าคัดจมูกตอนกลางคืนที่มีสาเหตุมาจากไรฝุ่นด้วยล่ะครับ จริงๆแล้วในที่นอนหมอนผ้าห่มหรือว่าแม้แต่ตุ๊กตาที่ลูกเรากอดทุกคืนเนี่ยเป็นจุดที่ไรฝุ่นสะสมมากที่สุดเลยนะครับและเวลาที่เด็กพลิกตัวตอนกลางคืนนะครับไรฝุ่นพวกนี้มันก็จะฟุ้งออกมาทำให้หายใจลำบากโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยล่ะครับซึ่งตัวผมเองก็เริ่มมีอาการภูมิแพ้ตามลูกไปด้วยครับผมก็เลยใช้วิธีการกำจัดไรฝุ่นด้วยการใช้สเปรย์กำจัดไรฝุ่นตัวนี้ครับผมเริ่มฉีดสเปรย์กำจัดไรฝุ่นของ Umbili Organic ตัวนี้ลงบนที่นอนและก็ของใช้ของลูกนะครับกลิ่นของมันจะหอมอ่อนๆจากลาเวนเดอร์กับยูคาลิปตัสช่วยลดไรฝุ่นได้และทำให้ห้องหอมสะอาดลูกหายใจโล่งขึ้นและนอนหลับสบายขึ้นครับและที่สำคัญตัวนี้ผ่านการทดสอบการกำจัดไรฝุ่นจากโรงพยาบาลศิริราชแค่ฉีดสัปดาห์ละ2ครั้งก็เพียงพอและปลอดภัยกับเด็กๆกลิ่นไม่ฉุนไม่แสบจมูกเลยครับถ้าเกิดใครมีอาการภูมิแพ้และหาสาเหตุไม่ได้ลองทำความสะอาดที่นอนและฉีดสเปรย์กำจัดไรฝุ่นลงบนที่นอนนะครับมันอาจจะช่วยลดอาการภูมิแพ้ของคุณและลูกได้นะครับผมทิ้งพิกัดสเปรย์ไรฝุ่นที่ผมซื้อมาอยู่ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างลองกดเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ